ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้เราพาน้องนาริตะนะครับผมไปเที่ยวทุ่งนาของคุณยายเทพนะครับผมเมื่อนี้กะจะพานาริตะครับผมไปเที่ยวทุ่งนาของยายเทพนะครับผมที่เพิ่น จงไว้ให้ลูกให้หลานพี่น้องจงไว้ให้ลูกให้หลานนาริตะออกทุ่งนาครั้งแรกจ้าวันนี้ก็5 โมงเย็นแล้วแดดลงแล้วนะจ๊ะก็จะพาไปดูพาหนูไปดูที่ของคุณยายจ้าคุณยายเก็บไว้ให้น้องนาริตะ นะฮะก็ นี่แหละอยู่หลังนี่แหละหลังออฟฟิศนี่แหละเป็นทุ่งนาที่แบบว่า เป็นทุ่งนาที่แบบว่ายังไงล่ะ มูลมังสังขยาเพิ่นเก็บไว้นะครับผมให้ลูกเต้าเล่าดากเพื่อนนะครับ จ้าเอ๋ ทุจ้าไปครับกันเนี่ยทุจ้ากันเนี่ยทุจ้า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 ไม่ยิ้มเลยเพิ่งตื่นค่ะหนูมีเสบียงนะคะหนูมีน้ำ1 ขวดแล้วก็มีนมด้วยพกมาด้วยจ้า <laughs> พกมาน้ำจ้า น้องอลิตะ พูดพี่น้องเขากำลังขุดสระ ข้างหลังกำลังสระโคกหนองนาอะไรเพิ่นนั่นแหละโครงการ ของเพิ่น โครงการของเพิ่น เสียงกบ แต่ธรรมชาติเนาะ กบเขียดตามธรรมชาตินะคะ กบเขียดตามธรรมชาตินะคะ ไปห้องไปเบิ่งไป เพิ่งกำลังไถหน้าบ่เขาเอิ้นยังไงตุ้ยเขาเอิ้นยังไง
ไถนาครับ
ฮะ
ไถนา
ไถนาเหรอ
แม่นครับ
เขาเรียกไถนา ลูกค่อย ไปเดินนู้นไป ตัวนู้นเดินได้ไหมวะได้อยู่หรอกมั้ง มารับเอากลิ่นอายธรรมชาติบ้าง มารับเอาปื๊ดเขาจุกลึกเข้าขนาดเลย โครงการของพยาการโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับผมซึ่ง ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันนะครับก็ต้องรอติดตาม นี่ละพี่น้องนี่ละ ที่ดินของ คุณแม่เทพนะครับผมที่มอบให้แพรวพราว เอาไว้ ทำไร่ทำนา เอาไว้ทำมาหากิน อันนั้นก็ เป็นที่ของ เพื่อนบ้านนะครับผม say hello เพื่อนบ้านนะฮะ say hello เพื่อนบ้าน hello you want to enjoy to my video clip เพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านจ้าเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน เปื้อนี่แห้งลึกคักเว้ย อันนี้แห้งเลิกคักพี่น้อง คือเป็นไห้เป็นไห้ลงนี่คือเป็นน้องเป็นบึบเป็นบึบลงนี่เทวานี่
เที่ยงขุดเหมืองบ่
ฮะ
เที่ยงขุดเหมืองวะ
บ่แน่นะอาจจะมีเพชรก็ได้ เฮามาเฮ็ดคอนเทนต์หาเพชรในนี่บ่ อาจจะมีทองคำนะเพราะว่านี่มันเป็นเหมืองนะ ทองคำเป็นต่อนปลาแดกใช่ไหมลูกใช่ไหมตะ ใช่ไหมตะน้อย ทุตะน้อย ทุตะน้อย ระวังตกหลุมนะ <laughs> ฟ้าเขียวฟ้าแลบมาแล้วเนี่ยเรา เบื้องสภาพพ่อลูกอ่อนเนี่ย บ่คิดว่าฝันว่าชีวิตนี่จะได้มายืนอยู่ท่านี้ มีเด็กน้อยอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีขวดนมโอ้ย จะเป็นเลิศ อันนั้นคุณลุงกำลังไถ ดำเขาอย่างไถไปแต่ปลูกเขามาเนี่ยเตรียมมันมาเนี่ยตุ้ย ถ้ามันหูจักได้ฉันบ่เป็นลูกชาวนา น้องหมาน้องหมา ฉันเป็นลูกชาวนา ฉันหูจักแต่อันยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ น้องหมาหมาคุณลุง ก็จะมีต้นมะเขือ มีต้นมะเขือนะครับผม ต้นมะเขือธรรมศาสตร์จ้า ดิ่งเดวนะดิ่งเดวนะดิ่งเดวดิ่งเดวดิ่งดิวดิ่งดิวดิ่งดิว ฝนก็จะตกโอ้ย คอนเสิร์ตก็ไม่ได้ออกด้วยพี่น้องคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ออกเพราะว่า มันโควิดเนาะ ค่าแนวเดียวตัวนี้แหละพี่น้อง ค่าตัวเดียวตัว อ่าง ตัวโควิดโคใจ ย่างคำนี้ก็เมื่อยปะ ย่างไกลๆออฟฟิศนี่ก็เมื่อยไปใช้อะไรมันอันนั้นพี่น้อง มันจีฝนจีร่มสีแดดหันมากลางเว้นนี่ก็แดดคักแดดแน่ แดดเป็นตาใต้คือหยังนี่ตอนแรกนึกว่าไอ้ตุ้ยนุ้ยเป็นคนศรีสะเกษเพิ่งมารู้ตอนมาอยู่มาทำงานตอนนี้แล้วเป็นคนสารคามภาษาน คือพอว่าเป็นคนศรีสะเกษพะนะ ผู้ใดทักมา แม่เธอไปใส่แพ้เผา ฮะ แพ้เผาไปใส่ไอ้ตา หัวสั่นหัวคว่ำหมดแล้วลูกข่อย หัวสั่นหัวคอนหมดแล้ว อู้บักพริกพี่น้องคุณนะ มาเก็บไปแล้วเนี่ยพี่น้อง เนี่ยไปลาบเนี่ยนี่ เผ็ดเนี่ยนี่บักพริกนี่ บักพริกอย่างบักพริกขี้หนูตีนี่ บักพริกขี้หนูนี่นี่ เผ็ดเป็นหยังนี่นี่พี่น้อง ปื๊ดกล้วย กล้วยกระสร้างแต่ซุ่มบ่ได้นั่นเห็นบ่ เมียมันโทรมาแล้ว ฮัลโหล อยู่ข้างล่างนี่ล่ะอยู่ออฟฟิศอยู่อันพาลูกมาย่างเล่นทงหน้าอยู่พี่ เมียก็โทรมานำแล้ว มาหอนเฮือนเหรอเด้อว่าสั่นลูกอยู่ซ้ายเพิ่นว่า อยู่หลังนี่ล่ะอยู่ป่าอยู่โคกอยู่ดอยนี่ล่ะท่านดอก อยู่ป่าอยู่โคกอยู่ดอย ฮ้อน คุณแม่ชุดอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ชุดสวยไหมล่ะ
ฮะ
บ้าพี่ดีกว่ามันจังอันนั้น
ใช่เสียไหนบ่นั่น
บอไซ
โอ้ย สงสารอันเทวดานะเด้อ
ช่วงหัวนม
<laughs> เขามองกล้องไหนนี่
แล้วก็
จังเย่
อะไรคะ
ที่
อะไร
ทู
ไหนคะ
เฮ้ยตา
ป่านมาครับลูกแล้ว
เฮ้ยตา
นาริตะ
เฮ้ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไม่ได้สด
ว้าเอาผู้ไหนนั่นน่ะผู้ไหนนั่นน่ะ ผู้ไหนนั่นน่ะ
ใครมา
ผู้ไหนน่ะ
ใครมา
อียังกัดตา อีหนูยังกัดตาลูก อะไรกัดหนูคะ
นั่นแม่เพิ่นเมื่อคืนเนี่ยจะเอียงกัดแม่นหมดติกันมา
เขาจะตื่นมาเนี่ย
เพิ่งตื่น
แฟนเพิ่มมาส่ง
เพิ่งตื่นค่ะ เธอตัวฉันจะไปใส่นั่น ไปดูคุณแม่ถ่ายรูป แม่ก็เดินหนีหนูเนี่ย มาแอบดูคุณแม่ถ่ายรูปหน้าบ้าน นายตะงง รถ10 ล้อตำดัก แม่อีแม่เฮ็ดหยังวะอีแม่คือบ่เอาหนูวะไอ้ตาแบบว่าอีแม่คือบ่เอาหนูวะ ฮี่ปวดหัวปวดหัวปวดหัวเลยนี่ปวดหัวจังเลย ปวดกระหม่องอ่ะ ปวดกระหม่องอ่ะ ห้อนพี่น้องอากาศอบอ้าว อบอ้าวเรียบร้อย
หนูจ๋า อีหนูจ๋าอีหนูจ๋า เยี่ย
พัดดูไปฮะเขาเบื่อบ้าน
จะไปถ่ายคนของหน้าบ่
เออลงไปถ่ายพ่อนามากับลูก
น้อยถ่ายก่อนฉัน
โอเคจ้าเขาบ้านแล้วพี่น้องเบื้องในฟ้าแหล่เอ็นมาแล้วพี่น้องเบื้องเนี่ย
ท่านสิไป
ฟ้าเขียวมาแล้ว
ประจำรถ
ฟ้าเขียวฟ้าแหล่ฝนตกมาแล้วกันสิ้นฉันแล้ว
จุบกัน
ท่านได้จ้างมาล่ำคณะบางไงผลมาแรงกันนะ
จุบกัน
ไงก็เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ปล่อยโปะปวดหัว
หนูจ๋าปล่อยโปอย่าง
บายบายจ้ะบาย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 เย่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